รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Voice Presented by True Move H 4G Plus สนับสนุนโดย
ค่ะถ้านึกถึงพี่ปูก็จะคิดถึงเพลงสุดใจค่ะ
ก็เป็นเพลงคิดถึงนะครับ
นึกถึงเพลงตลอดเวลาครับ
เพลงแม่ครับผม
เสือ11ตัวครับ
โรงเรียนของหนูค่ะ
ยอดชายครับ
นึกถึงเพลงมือปืนครับผม
เพลงช่างมันฉันไม่แคร์ค่ะ
เสมอครับ
คือตอนเด็กๆพ่อชอบ เปิดให้ฟังในรถเวลาขับรถไปส่งที่โรงเรียนอะไรเงี้ยก็จะได้ยินตลอด
แล้วก็หลาย ๆ เพลงของเขาทำมันบางทีมันตรงกับชีวิตของเราครับ
เคยท้อครั้งหนึ่งครับแล้วฟังเพลงแม่ของพี่ปูครับแบบรู้สึกแบบว่าคิดถึงแม่
ฟังเพลงของพี่ปูแล้วเรียบง่ายดีครับใช้ชีวิตแบบติดดินดีอะไรเงี้ยให้เรารู้ตัวว่าเราเป็นใครอะไรเงี้ย
และเป็นเธอคนเดิมเสมอ ทุกเวลา ฟางเส้นสุดท้าย ตอนตะวันบ่ายคล้อยลงมา นายสั่งให้ลงมือฆ่า เด็กตาดำๆเด็กโชคร้าย เขาเห็นนายซื้อขายกัญชา นายมองแล้วส่งสายตากันภาวะใจตกลงตีไปตายซะเถิด หันปืนเข้าหาหัวนาย เหนียวไกลแล้วฉันโล่งใจได้ไกลของความดีงาม ฝากตัวรับใช้นายเอาหัวผู้ควานทางเดินนาย ส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันเรื่องลือ ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไปหลงผิดคิดภาคภูมิใจ ก่อนเดินมาถึงวันนี้ นี่คือครั้งหนึ่งที่ภูมิใจว่าฉันยังเป็นมนุษย์ หัวใจลอยล่องไปแสนไกลขอตกตายด้วยมือตัวเอง เขาเดินเข้าออกในซอยทุกวัน เพื่อนฝูงทุกคนต่างรักใคร่เขา ทุกๆตอนเช้าแต่งตัวไปเรียนไม่เคยจะเกจะขา พ่อแม่ภูมิใจมีลูกผู้ชายเอาการเอางานเราเรียน ก็ชีวิตนี้ดังไม้ใกล้ฝั่งหวังพึ่งพาลูกชายคนเดียว โอ้ เจ้าเด็กหนุ่มของพ่อ ตกเย็นเลิกเรียนกลับบ้านตามเคยห้อยโหนรถเมล์อย่างเก่า นึกถึงกับข้าวบนจานใบเก่ามีแม่กับพ่อล้อมวง แต่แล้วทันใดโลกมืดดับไปมีสักร้ายมองดูคล้ายว่าเป็นคนทำร้ายร่างกายรุมตีจนตายและสลายร่างหายในหมู่คน โอ้เจ้าเด็กหนุ่ม ของแม่ พ่อแม่รู้ข่าวร้ายรำร้องแทบวางไว้กลิ้งเกลือกลงกับกองเลือดของลูก ลูกฉันทำอะไรเขายังไม่ควรตายหนุ่มน้อยผู้มีอนาคตไกล แค่สีเสื้อไม่เหมือนคำสอนแต่ปานไหนนี่สีใครนั่นสีมึงนี่สีกู ความหวังพังทลายแต่นี้ได้อยู่อย่างไรเพราะหัวใจเพียงดวงเดียวแหละสลาย เพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไง รู้สึกดีไหม บอกกันบ้างสิเธอ เพราะคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไปเพื่อวันหลังจะมาใหม่ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลย ใช่รักไม่รักใช่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ในซอกลือ ในจิตในฝันอยากอยู่อย่างนั้นไม่แตะไม่ต้องสัมผัสเธอ ขอเพียงเท่านี้ให้คงอยู่อย่างนี้สิ่งดีก็ล้นจนเกินสุข อารมณ์ลึก จะเก็บเธอไว้ ให้ลึกสุดใจ หลีกหนีไม่พ้นไม่หลงทาง ไปทางเก่าซ้ำๆไม่พ้นเดิมเดิม จากเช้าจนค่ำยันดีกวัน คนควายหากินทำงานรับใช้ใคร น้อ เชิญครับ มีแต่เธอสม่ำเสมอ ยังซ้ำเดิม หัวใจไม่เคยว่า คอยอยู่เคียงข้างกัน และเป็นเธอคนเดิม ทุกเวลา
และนี่คือโชว์พิเศษนะครับจากศิลปินรับเชิญของเราในช่วง The Voice Hall of Fame เจ้าพ่อเพลงรักเพื่อชีวิต ปู่พงษ์สิทธิ์ คำภีร์
ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณ The Voice ที่ ชวนผมมา ผมไม่ได้ออกทีวีมานานแล้ว ไม่เคยรู้ว่ามีมอนิเตอร์บนหัว แล้วขอบพระคุณมาก ขอบคุณช่างแต่งหน้าด้วยเมื่อกี้ผมยืมกรรไกรเขาตัดผม ขอบคุณพี่ๆที่มาวันนี้ขออวยพรให้ผู้แข่งขัน เอาชนะใจพี่ๆกรรมการให้ได้ทุกคน ขอบพระคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ ให้กับศิลปิน The Voice Hall of Fame คุณปูพงษ์สิทธิ์ คำภีร์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Voice เสียงจริงตัวจริง Presented by True Move H 4G Plus กับการแข่งขันในรอบ final นะครับ ตอนนี้เราถ่ายทอดสดจาก Center Point Studio
ตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมานะคะ ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนก็ได้แสดงความสามารถกันอย่างเต็มที่เลย เพื่อทำความฝันให้เป็นจริงนะคะ และวันนี้ค่ะเราจะได้ทราบแล้วนะคะ ว่าใครจะได้เป็น The Voice คนที่ 5 ของประเทศไทยค่ะ
และกติกาในรอบ final นะครับ คะแนนของท่านผู้ชมนั้นสำคัญมาก ๆ เลย เพราะว่าผลคะแนนรวมของผู้เข้าแข่งขันนั้นมาจากผลโหวตของท่านผู้ชม 100%เต็มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมคิดว่าผู้เข้าแข่งขันคนไหนเหมาะสมที่จะเป็น The Voice คนที่ 5 ของประเทศไทย เราก็เตรียมโหวตให้พวกเขาได้นะครับ โดยผมจะประกาศเริ่มต้นการโหวตหลังจากการแสดงของพวกเขาทั้ง 4 คนเสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วในช่วงท้ายของรายการครับ
อย่าลืมนะคะ 1 หมายเลขโทรศัพท์สามารถโหวตได้เพียง 1 คนต่อ 1 ครั้งเท่านั้นค่ะเท่ากับว่าคุณผู้ชมนะคะ สามารถเชียร์ผู้เข้าแข่งขันได้เพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะ
และในปีนี้ครับสุดพิเศษนอกจากท่านผู้ชมจะสามารถโหวตผ่าน SMS ได้แล้วนะครับ ยังมีแอปพลิเคชัน The Voice Thailand by True Move H 4G Plus ครับ
จากผู้เข้าแข่งขันมากหน้าหลายตา ที่เดินทางมาบนเวที The Voice เพื่อทำตามความฝันของตนเอง วันนี้เหลือเพียง 4 คนจาก 4 ทีม ที่จะทำการแข่งขันครั้งสุดท้าย เพื่อหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว โดยในรอบนี้คุณผู้ชมทั้งประเทศจะเป็นผู้ตัดสินว่าเสียงของใคร เหมาะสมที่สุดที่จะได้เป็น The Voice คนที่ 5 ของเมืองไทย กติกาการโหวตในรอบชิงชนะเลิศ รายการจะเริ่มต้นการโหวตหลังจากที่ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 4 คนแสดงจบ โดย 1 เบอร์โทรศัพท์ สามารถโหวตได้เพียง 1 ครั้งต่อ 1 คนเท่านั้น พิมพ์ทีวีตามด้วยหมายเลขผู้เข้าแข่งขัน แล้วส่ง SMS มาที่ 4838466 โหวตได้ทุกระบบ ค่าบริการครั้งละ 6 บาททั่วประเทศไทย โดยผู้ที่มีคะแนนโหวตสูงสุดจะได้เป็น The Voice เสียงจริงตัวจริง และได้รับรางวัลรถยนต์ All New Sienta รุ่น 1.5V เงินรางวัล 3 ล้านบาท จากธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และได้มีโอกาสเซ็นสัญญากับค่ายเพลงคุณภาพ
เอาละครับ อยู่กับผมโจพานุพลที่นี่นะครับ H Room by True Move H 4G Plus นะครับ บนเวทีเพิ่งจบไปกับเรียกว่าระดับตำนานเลยทีเดียวนะครับ พี่ปูพงษ์สิทธิ์ คำภีร์นะครับ ก็อยู่ใน Hall of Fame ของ The Voice เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้ 4 คน Final 4 นะครับ วันนี้เราจะรู้แล้วว่า 1 ใน 4 จะกลายเป็น The Voice เสียงจริงตัวจริงคนที่ 5 ของประเทศไทย เดี๋ยวตอนนี้ให้กำลังใจเขากันนิดนึงดิ นะครับผมคิงคิงเข้ารายการแล้วคิงคิง คือน่าจะอ๋อตอนนี้คิงน่าจะกำลังดูเพลง ฟังเพลงต้นฉบับของตัวเองที่กำลังจะได้โชว์ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ คุณผู้ชมเองก็สามารถฟังเพลงแบบคิงได้นะครับ แบบนี้ผ่านแอปพลิเคชัน True Music นะครับผมล็อกอินผ่าน True ID นะครับ ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในแฟนเพจของ The Voice Thailand แล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้ เน้นย้ำกันอีกหน่อยดีกว่านะครับ แต่ละคนชื่ออะไรมาจากทีมโค้ชอะไรแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้เลือกโหวตได้ถูกต้องกันหน่อยครับ เริ่มเลยครับ
สวัสดีครับผมแท็กอานนท์ทีมโค้ชก้องครับผม
คุณแต๊ก
สวัสดีครับ ผมคิงครับทีมพี่สิงโตครับผม
คิงต่อไปครับ
สวัสดีครับผมเกิบทีมโค้ชดาครับ
สวัสดีครับโอครับผมทีมโค้ชโจอี้ครับ
นี่นะครับ 4 คนนี้นะครับเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคุณผู้ชมอยากจะพูดคุยอยากจะให้กำลังใจกับเขานะครับได้เลยผ่านทาง Facebook แล้วก็ Twitter ของ The Voice Thailand นั่นเอง แล้วเดี๋ยวกลับมาจะได้ชมพวกเขาโชว์พร้อมกับโค้ชของเขาเองนะครับ จะสนุกแค่ไหนรอติดตามพักสักครู่เดียวครับผม